คนิคการแสดงน้ำใจให้มีประสิทธิผลและได้ความสุขที่สูงที่สุดกับชีวิตของคุณ ฟังคลิปนี้ครับ แม้จะแสดงน้ำใจที่เหมือนกัน แต่คุณยังอยากให้มันได้ผลกลับคืนมามากกว่าจริงไหมครับ ศาสตราจารย์ซอนยา ลิวโบเมียร์สกี้ แห่งมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย ผู้ซึ่งออกมายืนยันด้วยผลงานวิจัยทางจิตวิทยาเป็นครั้งแรก ยิ่งเพิ่มการกระทำที่แสดงน้ำใจ ระดับความสุขจะยิ่งเพิ่มขึ้น ได้นำเสนอวิธีการแสดงน้ำใจแบบที่เพิ่มความสุขได้มากขึ้น โดยสรุปผลการทดลองเกี่ยวกับเรื่องนี้จำนวนมากของตัวท่านเอง การทดลองชิ้นแรกคือกำหนดวันวันหนึ่งต่อสัปดาห์ เช่น ทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ ลองหาวิธีแสดงน้ำใจแบบใหม่ที่ยิ่งใหญ่ในวิเศษแบบอย่าง หรือแสดงน้ำใจแบบเล็กๆน้อยๆจำนวน สามถึงห้า เรื่อง ขั้นที่สอง ได้เรียนรู้ว่างานวิจัยนี้คือเราควรทำหลายอย่างร่วมกันไปเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ควรจะเป็น การที่จะปรับเปลี่ยนชนิดของการกระทำเพื่อแสดงความมีน้ำใจไปเรื่อยๆต้องอาศัยความอุตสาหะและความคิดสร้างสรรค์ กล่าวคือการตั้งเป้าหมายแบบไม่ชัดเจนจะแสดงน้ำใจเท่าที่เราพอทำได้จะส่งผลน้อยกว่าต่อการความต่อความสุขที่เพิ่มขึ้น ประเด็นสำคัญคือแม้จะเพียงสัปดาห์ละครั้งก็ขอให้กำหนดช่วงเวลาแล้วทำอย่างตั้งใจ เต็มที่ การแสดงน้ำใจได้อย่างต่อเนื่อง สิ่งจำเป็นคือการเปลี่ยนแปลงการพลิกแพลงให้เหมาะสม ถ้านำเทคนิคการแสดงน้ำใจของศาสตราจารย์ซอนยามาวิเคราะห์ตามทฤษฎีความสุขสามขั้น อาจกล่าวได้ว่าสูตรผสมของเทคนิคโดพามีนและออกซิโทซิน การกระทำต่อเนื่องจนเป็นกิจวัตรนั้นต้องอาศัยโดพามีนที่ชอบการพลิกแพลงและการเปลี่ยนแปลง การเอาแต่แสดงน้ำใจเหมือนเดิมเพราะคิดว่าเป็นหน้าที่และทำซ้ำวนไปวนมาออกซิโทซินจะไม่หลั่งออกมา ดังนั้นการตั้งใจแสดงน้ำใจจะช่วยเพิ่มความสุข แต่ถ้าเป็นการแสดงน้ำใจแบบบังเอิญ ความสุขจะไม่เพิ่มขึ้น ประเด็นนี้มีผลการทดลองทางจิตวิทยาบอกไว้ชัดเจน ถ้าเรามีความมุ่งมั่นและเจตนาอย่างเต็มร้อยที่จะแสดงน้ำใจดีกว่า ทำประโยชน์ให้คนอื่นมากกว่า ความต้องการแสดงน้ำใจอย่างเต็มที่นั้นจะทำให้ออกซิโทซินหลั่งออกมาและระดับความสุขจะเพิ่มขึ้นด้วย ออกไปแสดงความน้ำใจ ออกไปช่วยเหลือผู้คนทั้งโลกใบนี้กันไหมครับ ความสุขด้วยความซาบซึ้งใจในตอนหน้านะครับ